สูงแน่นอนเลย
อ่า
ท่าน
ผมผมเสียงไม่ค่อยดีครับแต่แต่คะแนนแปดหมื่นกว่า
ละ โอ้สาธุ นี่แล้ววาทะสส นี่ท่านอุทัยธานีปีห้าสี่น้ำท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมครับเต็มเมืองนะครับ
ถึงว่าท่านสูงสูงหนีน้ำอย่างนี้นี่เนาะ อ่ะไหนลองลองลองท่อนหนึ่ง ตัวอาตมา
ตัวอาตมา
สอสอธาดา
สอสอชาดา
เป็นสอสออุทัย
เป็นสอสออุทัย
น้ำใจ ท่านดี มีเมตตา
น้ำใจท่านดีมีเมตตา
ทำบุญมาห้าหมื่นกว่าไม่ต้อง โอ้ดีเอาปรบมือดังๆให้สอสอธาดาอีกแม่เสียงไม่แพ้กันเลย